อุ้ยอุ้ยเสือ
เฮ้ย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 
อุ้ย ปาดมาอย่างแรงเลยพี่น้องพูน่ะอุ้ย เสร็จไหมเสือ
นู่นนู่นนู่นไปอยู่ในบ้านป้าแล้วนู่นน่ะ
โอ้ย ลมบุญน่ะบุญน่ะ ควันขโมงเลย ป้าไทยบ้านไปส่งของ
ล้มไหมล้มไหม
ไม่ล้ม
เป็นยังไงเสือ
โอ้ยเสือ
เสือวิ่งหางจุกตูดเลย
ดีนะกล้องไม่
อืม
แน่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ป่ะทีนี้
ล้ม
เงียบแล้ว
โอ้โห
แปลกเนาะ เมื่อกี้ถ้าเกิดอยู่ๆมันเอารถตู้ขึ้นไปด้วยทำยังไงอ่ะ
อู้ ทำไงอ่ะ
โอ้โห นู่น
วิ่งสิ
มาตั้งแต่นั่นน่ะ ตั้งแต่อะไรนะ
โอ
ที่เราเก็บไอ้หญ้าขัดมอนน่ะ
้ อืม
โอ้โห ลมแรงมาก
โอ้ให้ใส่เนี่ยเด้อขากล่องใหม่เด้อซื้อมาพิมพ์ไว้ซื่อๆเออซื้อมาพิมพ์ไว้บ่ใส่เนาะ
ขากล่องของไผของย่าบอก เอา
ตั้งไว้ ตั้งไว้แล้วพัดวันนี้พัดเขามาแวะพัดมาเสตะกี้มันคือมีเสตอนนี้ไม่ได้
อืม
อย่าให้เจ้าไปสกล
ซื้อค่ะ เออ
เจ้าก็เที่ยวไปอยู่หั่นตัว
โอ้โกโก้มันโตเร็วเนาะ
ตอนเขาไม่ใช่ได้ซื้อผัก
ง่าย
มันคือมีสี
โกโก้มันโตเร็วเนาะดูแป๊บเดียวเองโตแล้วนะ
คนบ่อึดเงินเที่ยวไปแต่สกลตัว โอ้วันนี้พ่อ
อืม
วันนี้มีลาบไก่คุณผู้ชมนะฮะเราใช้อกไก่
พ่อครัวโชว์ฝีมือปาดพุนาลาบไก่โอ
อก้ไก่หนึ่งอกใหญ่
ยเสียงสับพี่น้องเอ้ย
นะภาษา
โพดโพขาดคือบ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยล้างไว้แล้วนั่นน่ะนะค่อยๆไว้
ทางนั้นลาบไก่ทางนี้ก็สิลาบบักหุ่งบัดนี้
โอ้สองอันก็ค่อยล้าง มันอยู่ในกระหล่ำบ่
เด้อเขาใส่ดอก
โอ้
ดอกผักหวาน
เสือหั่นอะไรอีกไหมพริกหั่นไหมหรือว่าตามเอา
ๆพริกเราใช้พริกป่นครับ
ไปนอนไปนอนไม่ต้องมาล่อหรอกไปนอน
ไม่ใส่พริกสดซะหน่อย
โอ้ป๊อปต้นหอมผักชีไปเก็บเลยจากกระถางสด
อุ้ย บ้านพังและลาบอันไก่บาทนี่
ร่างใจร้าน
เออย่า เอาอันมากอกหนารถมานำย่างออกไปแล้วก็ได้ โอ้โอ้ทางนั้นสับทางนี้ก็สับคือกัน
สับไก่แล้ว
เออ
เดี๋ยวเราก็จะลวกไก่นะฮะ
พ่อครัวเสือ นานๆถึงจะเห็นเสือเข้าครัวเด้อพี่น้อง
สุกหรือยังไข่ต้มภาษา
สุกละมั้งต้มตั้งนานแล้ว
เนาะ ไม่ต้องให้มันสุกเป๊ะก็ได้เนาะ
เออโอ้ยว่ามันเป๊ะแล้วแหละมันนานแล้ว
แต่มันก็เกินสิบนาทีแล้วแหละ
เราคุยกันจนว่า
หลายเรื่องเลยเนาะ
อืม
ทางนี้ภาษาก็จะโชว์ฝีมือตำส้มตำแล้วก็ยังมีไข่ต้ม
ตำบักหุง มาแล้วต้องตำไม่ตำไม่ได้ดอกยาอาชิ
ว้าว
ยาอาชิแซ่บละ
นู่นกระถางสุดท้ายผักชี แต่มันน้อยฝั่งนู้นมันจะเยอะกว่า
กระถางสุดท้ายนะป้อง
คอยว่าย่าชีต้องให้ตำก็
ตอนนี้ให้น้องป้อมไปเก็บต้นหอมผักชี
แมน
มาเขาก็แวะเก็บบักกอกตัว
จาก กระถางนะฮะ
อืม
นี่ต้นนี่หน่วยใหญ่ต้นอยู่ไกลเฮือนเขานะ
ผักของเรานะฮะ ที่ปลูกใน
บอก
เออมัน
โรงกบ
อ้าวแต่
มีสองต้นไดพุ่นน่ะเบิ่งหน่วยมัน
บอก
เออ มันแซ่บคือกันมันสม
เทน้ำไว้สักนิดนึง
ไหนดูซิฟักจนว่าจนร้านอันนี้สะเทือน
โพดเด้ว่ามันสิพังเนาะ
อืมคือเมื่อกี้เกือบทุ่งสะเทือน
โพนฟังโลดเสียงกระทะก็ได้
โพนโพนเซฟ เซฟใหญ่
โพดโพ
เซฟใหญ่
เรื่องเสียงดังอ่ะให้เรา
คือคืน
อันดับหนึ่ง
ลุ้นใช่ไหม
อ่า
เสียงดังให้เสียงแต่เสียงต้องดังไว้ก่อน
โดน
เอาเสียงข่มไว้
อืม
ใส่รากผักชีเนี่ยมันจะได้หอม
ใช่ถูกต้อง ทุบแล้วก็ใส่มาในนี่เลย ในในน้ำต้มเลย ในลวกไก่อะ
โอ้พ่อครัวแม่ครัวสวนสนามกันล่ะพี่น้องมื้อนี้
โอ้ยแม่ครัวสองพ่อครัวหนึ่งนะคุณผู้ชมตอนนี้
โอ้ วันนี้แปลกนะวันนี้เนาะ
เราก็ใส่รากผักชีลงไปก่อนนะฮะ
กระเทียมเนี่ยนะ
จะลวกไก่นะครับผมนะครับอ้าวทำไมกล้องเราเป็นแบบนี้ล่ะ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ นี่นะฮะ ใส่รากผักชีลงไปนะ เวลาลวกไก่มันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะ ถ้ามีข่าก็ยิ่งดีนะ
ไม่มีค่ะมีแต่กระเทียม
อืมแต่เราไม่ได้ขุดข่ามาไว้ใช้
นี่ค่ะอยู่ใกล้ๆนี่
มันมีหลายต้นแต่เราไม่ได้ขุด
แต่ว่ามันลึกนะเลยตรงนี้น่ะ
เออ มันน่าจะลึกมากเลยนะ
เพราะว่าดินมัน
ดินมันนุ่มแล้วแถวเนี้ยมันโดนเออโดนน้ำเนาะ
ถม เพราะว่าเราปลูกแล้วเราถมดินทีหลังเลย
อืม
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะอ่ะโอ้โหมือเที่ยงนะอีกแล้วท่านผู้ชม นี่แหละสับสับเฉาะเฉาะนะ
บอกมาฟังเสียงเมื่อกี้เนาะ
ปะยาปอกปอก
เสือสับโอ้มะละกอลูกใหญ่มาก พอแล้วมั้ง เดี๋ยวเอาอีกสักหน่อย
เมนู ถ้าเห็นแบบนี้ก็ไม่ต้องถามนะคือเมนูอะไรตำปะยาปอกปอกอ่าทางนู้นทอดอะไรนั่น
ลาบไก่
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 ของเทพนั้นลาบไก่
อืมของภาษาก็ตามสม ใครเป็นคนตำเนี่ย
เอาระดับเชฟสาสักอย่าง
โอ้โห
ทุกวันใช่ไหม เมื่อวาน
ใส่
เมื่อ
เมื่อวะ
หมูลงเอ้ย
วานก็ตำ
เมื่อวานก็ตำฮะ
ไม่ใช่ ใส่ไก่ลงไปที่เราสับไว้นะฮะเอา
อ่าใส่ไก่
มาต้อง
ไปลวกนะฮะ
ลงไปอีกแล้วเอาโอ้โห
ตำ
โอ้โห โอ้โห ดูดู เอาเอาเอาก็
คล่องแคล่วมากเลย
เชฟเชฟนี่ รู้สึกว่าจะมีขาตั้งกล้องมันก็เลยไม่สะดวกไงมันก็
หาตังโก้ก็เกะกะเหลือเกิน
พอแล้ว พอแล้ว
ไม่มีก็ไม่ได้
เออ
มันต้องหาอาชีพ
เออเออ
อาชีพที่เราต้องต้องหาคลิป
อืม
เสร็จหรือยังพวกเราว่างพอดี
อ่ะ จะได้เวลาตำแล้วใช่ไหมนี่
ความเติมน้ำให้หน่อย
มีกับโทร
โอ้โห ดูพริก
อีกนิดนึงน้ำอีกนิดนึงมัน
เป็นแต่ย่าน
รุ่นนี้ใส่สองเพชรยาอาชิให้เนี่ยเลย
เออ เอาจริงบอก
ใส่รสดีหน่อยไหม
ยาอาชิร้องไห้เลย
เหรอพริกนี้มาแต่
นะ
ใส่รสดีหน่อยไหม
สายนี่
ใส่รสดีหน่อยหนึ่งใช่
อืม พริกนี้มาแต่สายเจ้า
ดูสิ
นะ
ใส่หรือยัง
ยัง
แต่ละเม็ด
คิด ป้าซื้อบ้างเศร้าเม็ดนี่ล่ะถ้าเขามา
ใส่เกลือไปนิดเดียว
ก่อนที่เราจะตำเราต้องโชว์
เอาเงินอะไรป้าเอ้ย
เออ
ฝีมือก่อน
เม็ดละบาทยังว่าพริกนะ
เออเม็ดละบาทเศร้าเม็ดนี่ล่ะป้าซื้อน่ะ
ภาษาภาษาก่อนที่เราจะตำเราต้องควงควงสากก่อน เดี๋ยวมาดามควงสากท่านผู้ชม
อ่าอ่ามาดาม
นี่นะนี่ฮะโอ้โห
อ่าอ่ามาดามโซ่ฝีมือ
โอ้ ว้า
เฮ้ย
โอ้
ไม่ปิดแน่นเลยล่ะปิดไม่ลงล็อกได้นี่ก้อมเปิดดู
อะไร
มาดามโซโคงอาควงอันนั้นนะ
ถุงน้ำตาลน่ะ
ควงสากขะเบือ
ได้ล้าง ได้ล้างสากเลยตอนนี้
เห็นไหมมันไม่ลงล็อกเลย
โอ้มันนอนบ่เลย
ได้
เอา
เออขอเป็นคนปิดอ่ะ
ตอนนี้ก็
อืมคนไม่ได้ใส่น้ำตาลเด้อ
มาดามจะตำแล้วตอนนี้
บ้าม
ไปทำกับข้าวไม่ใส่น้ำตาลนะ
ผู้บ่าวจะมาแล้วบ่
ไป
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
นั่นบ้าฟื้นมาแล้วกำลังอนอัวกำลังอนอัว
้
ผีบ่าวไม่ใช่ผู้บ่าว
เอาพี่บ่าวบอก
อ๋อพี่บ่าวพี่บ่าวเขาเรียกพี่
น้องบ้าวพี่บ้า
พี่บ่าว
บ่าวเพราะว่าคนแหลงตายเขาเรียกว่าพี่บ่าว
เขาเอิ้นว่าพี่บ่าว
พี่บ่าว พี่ชายอะไรประมาณนี้
อืม
บ่าว
พี่บ่าวพี่บ่าว
ภาษาใต้นะจ๊ะพี่ไม่ใช่ภาษาอีสาน
มามาใส่เด้อเป็นคนคอยเป็นคนตำเลยเนี่ย
พอแล้ว พอแล้ว
โอเค อืมโอ้โหอันนี้เขาเรียกมะมะกอกบ่
ไฟไหม้
เราจะกินกับเราจะกินอันนี้สดหรือว่ากิน
เคยเคย
ผมอยู่พนมหลายปีเลย
กินสดหรือกินดิบ
บอพี่อยู่ทุ่งสง
อืมใส่สองลูกเลยเหรอจ๊ะโอ้โห
เออ รุ่นนี้เขาไม่ต้องใส่มะนาวแล้ว
ใส่รสดีลงไปนิดนึง
อ๋อ เหรอไม่ต้องใส่มะนาวถ้าจะมีมะกอก
โนด
อ๋อ
อ่ะไม่ออก
มะกอกมันเปรี้ยว
อืมมะกอกมันเปรี้ยวนะ FC ไม่ต้องใส่มะนาว
โอ้โทรไปไม่รับโทรศัพท์มันนอนบ่เห็น
อ่า
ใครอ้าวไหนเสือบอกว่ามาถึงว่านอนแล้ว
อยู่ตลาด
หอดเถิดอะล่ะป่านนี้
เขาบอกว่าเขาเขาจะเข้าบ้านก่อน
อ๋อนอนเหรอมั้ง
เอาคิดมาบอกว่าเฮาบ้านก่อนมันเฮาเฮิดเฮาเฮิดนะมัน
เออ
นอนพักผ่อน
มันนอนพักผ่อนบ่
น้ำปลาเสร็จยังทางโน้นขอน้ำปลาพริก
พ่อไปกวนเขานะเขา
เอา
ป่น
กำลังหยอกกันอยู่มาจากละเจ้าหัน
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
พี่เสือไม่ตักออกมาก่อน
นี่รอภาษาอยู่นี่
ว่าจะให้มันมากินข้าวเที่ยงด้วย
ไม่ไม่
ฟังเอา
กัน
เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเราจะปรุงในกระทะเลย
เด้อปู่เด้อ
อยากให้มันมากิน
อืม
ผักมันจะ
ข้าวน้ำเดียว
เขากำลังหยอกกันโทรไปกวนเขา
อ่า ถ้าไก่สุกปุ๊บเราจะปิดแก๊สแล้วเราก็จะปรุง
หมดอารมณ์เลย
อะไรนะ
สุกแล้วยังสุกแล้วแหละ
ยาชี เขากำลังขอหยอกกันอยู่
มี มีมะนาวไหม
ตอนนี้ไก่สุกแล้วเราก็จะปิดแก๊สตรงนี้เราจะปิด
ไม่มี ไม่ได้ใส่มะนาวบน
เอ๊ะมี
แก๊สนะฮะ
พอแล้วมาต้องตำมันแล้วบ่ทันได้ใส่
มะนาวเหรอพี่เสือ
ไม่เขาบริตามเขาทำอย่างนี้
เรา เราใช้มะนาวนู่นนะมะนาวตัวเองอยู่นู่น
นี่เห็นไหมเนี่ยเขาคลุกนี่
มะนาวสุรินทร์อยู่นะ
เออ
สวนสนามกันอยู่นี่ละ
อืม เดินไปเดินมารับห้าพัน
มาพอแล้ว
ไหนน้ำปลา
นี่ ฉันจะยวกแล้ว
เขาบอกว่าคลุกคลุกคลุก
มะนาวสุรินทร์
โอ้
อยู่นี่
มันกรอบแต่ได้เอ้ยมาอันกระล่ำเขานี่นะ
ปลาหัวใหญ่แต่น้อยยา
ผงนัวลงไป
อืม
กะกะเอา
กระล่ำหัวไง
ผงนัวเลยนั่นน่ะ
อืม
บ่มีต้นหอมเนาะ
อืมเสร็จแล้วก็
ตำมากใส่มากตำน้อยใส่
มีต้นหอม
น้ำปล
น้อยแซ่บน้อย
เอาไป
า
ฮะ
ใส่เลยบ่
มีต้นหอมเอาไป
น้ำปลาใส่ลงไป
คั้นสม
ไม่ได้
ชั่ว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 อืม
ไปเก็บมะละกอตรงไหนเนี่ยมันเขียวปืดๆ
เสร็จแล้วก็บีบมะนาวนี่เราล้างสะอาดแล้วนะคุณผู้
มะละกออ่อน
อืมแล้วใส่อะไรใส่ถาดนี่เลยบอก
ชม
บ่มันใหญ่โพด
อีก
อืม
พอแล้ว
นั่น
ใส่จานเอา
เหมือนบ้านเลยตรงนี้อ้าวอันนั้นไข่ต้มเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วเอาไป
โอ้โหอ่ะอ่ะไข่ต้ม FC เอ้ยดู
เอาเสื้อนี่ละแอน นี่นี่ตำมะฮุ่งนะเสื้อนี่ละเสื้อ
อ่ะ
คลุก
อ่ะ
นี้เสื้อ
เคล้าคลุก
เขา
นี้เลย
เคล้า
บอกว่าใหญ่เกิน
มันใหญ่บ่
ไม่เป็นเพอเอามาโลด
เออเอา
ซิมแม่ย่า
ใส่น้ำมันไม่ว่าง
โอเค
เดี๋ยวเราต้มหม้อน้ำก่อน
นี่นะคะ FC
แล้วก็ข้าวคั่ว
อืมชุลมุนวุ่นวายในครัวกลางครับท่านผู้ชม
นี่ข้าวคั่วสุรินทร์
อันนี้อะไรไม่ใช่น้ำปลาบ่
สูตรเด็ด
น้ำปลา
เดี๋ยว
อืม
บ่แม่นถูกปลาแดกบ่กับบ่ทันได้ยวกอยู่
เอาบอก
ช้อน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 
คอยเพิ่มปลาแดก
บอกโอเค
อืมก้าวไปหยิบมองปลาแดกพอดีแหละเมื่อกี้นี่
แมน อืมจับ
ขาดหยัง
โอ้โห
ครับ
แสบแล้วแม่นบ่
สุดยอดสุดยอดฮะแซบ
แล้วก็
ที่เด็ดความอร่อยอยู่ที่นี่ข้าวคั่วสุรินทร์ใช้ข้าวหอมมะลินะฮะ
แซบ ทางนู้นก็ คั่วไก่ในกระทะเลยท่านผู้ชม
ใส่ลงไป
ลาบไก่ในกระทะ
อืม
ป่น
อ่ะ
เอาสักเผ็ดไหม
เดี๋ยวเราไปดูทีนี้ฮะ
แล้วก็ตามด้วยพริกป่นปิดท้ายพริกป่นแล้วก็
เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนู
เราไม่ใส่น้ำปลาปลาร้านัวบ่เสือ
ต้นหอมบอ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 มันไม่ใช่ไอ้นั่น
พอไหมพริกอ่ะ
ไม่ใช่อีสานบ่
อีกอีกอีกจะได้เผ็ดเผ็ด
ไม่ใช่อีสาน
จะจะ
อืม
บ่
ได้เผ็ดๆจะไม่ยากกินไม่ได้เนาะเออเอา
อืม
ไม่แต่บ้านค่อยน่ะใส่ได้
ได้
ได้ป่ะ
ลาบปะลาบไก่ก็ใส่ปลาร้าด้วย
ใส่ปลาร้าอีกเหรอ
บอ สูตรสุรินทร์ไม่ได้สาย
ใช่
อันนี้เราทำสูตรสุรินทร์
ไม่ได้ บ้านคอยกับบ่ใจลาบนะ
อืม สูตรไทยสูตรมันใช่ไหม
บ้านค่อยใส่แกง
อืม
อืม
เออทำกินบ่คือกัน
ไก่คั่วไก่อะไรน่ะใส่ใส่ให้มันนัว
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อคอยอันนั้นก่อนเด้อ
แล้วก็ใส่หอม
ปิดท้ายที่ หอมแดงก็ต้องหอมผักชี
เอาเครื่องนั้น